สวัสดีค่ะพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเด้อจ้า
นั่นแหละคือโตเนี่ย แม่ค้าก็มัวแต่ไปเฝ้าอันเฝ้าเฝ้าพระอินทร์อยู่
วันนี้จะมาซื้อของไปเลี้ยงช่าง
อากาศสดบ่นี่
สร้างในเทือน มื้อนี้เฮ็ดห้องน้ำ
มันหิแห้งบ่
ว่าอยู่มันเบลอๆพี่น้องเอ้ยใส่กันสั่นขอโทษขออภัย
อืมมันหิแห้งแบบนี้ มันเท่าไหร่
มันจะไม่สามารถซูมได้นะคะ
เอาเท่าไหร่ก็สามพัน สามพันห้า ขายเป็นยุคก่อน นี่ ยัง
เข้าร้านใดก็คือเหมาร้านนั้น
เอา
อัน
มันเป็นลงคาลงมัน ไม่ค่าขายผลไม้
วันนี้ก็มากันสามคนนั่นแหละนั่งรถอยู่หัวคิดหัวขวบพี่น้องเอ้ย
มาพักบัวนะ อันนี้หาดิ อันนี้ฮะ
สามสองมาหา
พริกแดงเราไม่มีนะครับคุณอาว
บอก
คุณอาว
มันคือโปรเก็บมาถั่วมาเลยบอก มาถั่วนี่คือโปรเก็บมาใน อันนี้หาพันอยู่นี่ ดูสิ มันแพงขนาดไหน เออ
กาดขาว
วันนี้จะกินอีกแล้วพี่น้อง จัดเมนู ไม่สกินทำ
คุณอาวพริกฮัมเบิร์ตละได้
ก็ถึงมาก ด้วยสุ่มก็ใช่เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
พริกแดงฮับบ่มีละ เบิร์ดแล้วพริกแดง
พี่แกงเท่าไหร่ อะไรก่อน อันที่พัน อะไร
นี่คือปานนั้นเนี่ยตลาดก็กว้างอยู่ได้พี่น้อง ตลาดกับข้าวที่เฮามาแต่เก่านั่นแหละ
บอน้ำจิ้มเขาสิเอาไปเห็ดเนาะ
บ่เฮ็ดก็ซื้อแต่เป็นขวดเด้ ตัวสำเร็จแล้ว
ก็ นั่นแหละ อันนี้คือวางข้างล่าง
บ่
เท่าไหร่
ผู้บ่าวผัวเขาเมียเขาก็ตามมานำ
โอนเนาะโอเคโอเค เอาเหลือสองคน หาสิบบ่ อ้าวตัวเลยหาสิบตัน เอา เออ
มี
เอาค่ะ
มันมีอะไรใส่นะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
มันบ่สิเมื่อมื้อใดก็บ่ได้เมื่ออยู่เรือนก็บักนาวก็ อันนี้บ่อนเราซื้อหมูแต่เก่ามาต้องแวะ
จะน่าจะมาแว่กันได้ได้ยิง
อื้อหอมปลาแดกเด้
ตัวใหญ่โลด จับไปโลด
อืม มาแต่เช้ามื้อนี้มีเวียกหลายเด้ก็เลยมาแต่เช้า
ยังอีกทรงหนึ่ง
นี่คือลาว อ่าลาว ได้หยังเรามาส่งเครื่องบ่
เออ
มาส่งเครื่องบ่
เออแล้วมันจะแบบ หมูสับ ที่เขาซื้อที่นั่นนะแบบแบบเขาซื้อมันไปเลย มันแบบเป็นเป็นหมูสับแบบเอ็นนะนะ มันเลยแซ่บ แบบนี้บอก
ตัวนั้นทงสีขาว
เอา บอยสบายดี
ส่งเครื่อง
ของระโดเด้อ
อิหยัง
เอาไปพัดไป เอาจากตัวปัน
จับไปจะคนละสาม
เขาก็เลยสี่
อันนี้ตัวหนึ่ง ไม่ง่ายเด้อ
มี เซียนจับปลานะพี่น้อง
จับง่ายนี่เนาะ
อืม แบบคุ้นเคยกับมันหั้นนะ อืม
ก็สิไปหายไหลจับเอาอยู่ในรถซะเด้อ บ่ไหวเด้อเอ่ย
น้ำมีชื่ออะไรบ้างเนี่ย
มันยังมันเป็นชิ้นมันบ่แม่นแบบแบบเป็นเอ็นคือเขาซื้อกัน เนี่ยอะไรนะ มันจะแตก
มันก็จะมีเอ็นนำเนี่ย มันรวมกัน จะเป็นอย่างหลัก ได้ ลาบจะไปลาบไปพัดไปเห็ดใส่ซาลาเปา
สองสี่ โอ้ยน้อง ไม่ขาย พวกเรา หน้าตาผิวพรรณน่ะดีดี
อ้าวอิหยัง
มาเลี้ยงงัวปะ
ดีก็ห้าวอีก
หอบเครื่องฮุบของ ไป
เอา มาค่ะ
อิหยังล่ะบัดนี้
ไม่ได้กระป๋องไม่ใช่ ซื้อรถไถ โอ้ อะไรเนี่ยตาพอเนี่ยนะนี่ตาล้วนๆวะ
นมไม่มีนม
อยากกินนมเดี๋ยวเนาะ
นมยังนมไก่
โอ้ย นมหมูเหนามึง มันอยู่อันเซโน่เนี่ยนี่
อยู่เซโนมีแต่อยู่แถวนี้บ่ค่อยเอามา อยู่แถวบ้านเราบ่ค่อยเอามาดอกพี่น้องนมหมูนมอันนั้น แซ่บเด้อพี่น้องนมหมูนมอิหยัง ทอดก็แซ่บปิ้งก็แซ่บ
อันนี้ไปซื้อกระเทียมหอมอยู่สี่ เทียมต่างหาก
อันยังร้อย
เอ้า
ปลาสุ่มนางเข้มสีหมูสื่อซอยแม่ สีหมูสีงัว เลี้ยงงัวงามๆได้ปลาสุ่มงาม สื่อซอยแน่ ได้สีแห้งนะ สื่อซอยแน่
โอ๊ย
คนอยู่เตียงหมดจักรภาษาลาวบ่พี่เตียงพี่
แวะมาร้านเดิมอีกแล้วอะ
อะไรก่อนนี่นะ
นี่จะมาส่งของผู้บ่าวพี่น้องพวกเขา แต่เรารู้จักอยู่นะ
กำลังจะเอายังไงว่าลืมละ ไม่ใช่วุ้นเส้นนะคือจะบอกเป็นอะไร
สายตาคุณอาว ดีนะที่ไม่ได้เดินมาด้วยกัน
อืม
ดีเนาะ
ถ้าไม่งั้นถ้าไม่งั้นกูโดนทุบ
ไม่งั้นโดนแล้ว
ห่อเท่าไรถุงใหญ่นี่บ่
ยังแบบ
เป็น
อันนี้พอละล่อ
ตอนนี้หาซื้อวุ้นเส้นอยู่
อะไรพี่ แม่ น้อยนี่สิบห้า
มื้อนี้ก็มาซื้อเครื่องซื้อปลาจะไปเฮ็ดจุ่มให้ช่างกินพี่น้องเอ้ย คุณอาวลงทุนมาก
ข้าวเยี่ยยี่บ่เฮ็ดเลยหรอวะ
แล้วก็โอ้นี่
คิดซะว่าเป็นห่างตัวเองแค่ละอย่างล็อกเอาโลด
โอ้ยก็ซ้ำร้านเจ้าของหั้นแหละอืม
เออแต่ว่าแล้วยกให้เพิ่นเลย ให้คือใบเรือนบ่มีบ่แม่
อ่ะ
ฮะ เอาสิบสี่และสี่สามหาหลอด อันมันบ่ได้อยู่ที่สี่สามหาหลอดแล้วสามหาสิบสี่ ได้เอาเงินกี่เงินบาท แม่เขาเอาได้เขาจ้าข้าวเหนียว
ซื้ออะไร
อยากกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
มีข้าวเหนียวมี ไข่ไข่ไข่นะไก่ นี่ข้าวเหนียวอยู่พี่ คนละถุง
โอ้ใหญ่อยู่เด้อ เนาะงามอยู่
หกสิบบอก
สีขาวเลยนี่เราจะถุง สีขาวว่าสั่นอันนี้เอิญเขียว
ร้านนี้ห้าสิบหกค่ะ คุณอามีไปเหมาผลไม้ด้วย เต็มกระตาพี่น้องกระเทยหิว
เจ็ด แล้วอยู่แสนสี่สิบสาม
เป็นภาษาอังกฤษ
ร้านค้าร้านขายของ
อ้าวเจ๊
ข้าวสำเร็จ กระต่ายทองด้วยมี
ไปหิ้วไป
หิวค่ะพี่น้องค่ะหิวก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วอากาศร้อนมาก รอคุณอาเข้าห้องน้ำอยู่ อาดประตู ซื้อหลายอย่างพี่น้องกระเทียม นี่มีแต่หอมเนาะ มีอันนี้เอาติดมานำอุ้ย แล้วก็อยู่ด้านนอกเนาะมีน้ำแล้วก็ ของฝากจาก พี่ใหญ่ คุณแม่นั่นเอง ฝากมาให้แล้วก็จะเอาไปรีวิววันนี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็สิเอาอันซื้ออันนี้พักซื้อปลาไปจุ่มไปเฮ็ดจุ่มสู่ช่างเพิ่นกิน เนาะ มีหมากพริกผักพายอิหยังนี่หลายอย่าง รับรองว่าช่างติดใจแน่นอน ก็ย้อนช่างติดใจแล้วจั่งบ่เมื่อจักเทื่อพี่น้องเฮ็ดหยังก็ช้าช้า จมอีกแล้วโอเคพี่น้องคะขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ